สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโกสิตาราม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เหรียญรุ่นนี้สร้างโดยอาจารย์เท่าสุพรรณ สร้างในปีพุทธศักราช 2542 เป็นเนื้อ ทองเหลืองฝาบาท เรามาดูรายละเอียดของพระพิมพ์นี้ รุ่นนี้กันเลยครับ เบื้องหน้าเราดูถึงความคมชัดของเหรียญ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ ในเบื้องต้นของเหรียญรุ่นนี้ให้เราดูจดจำใบหน้า เปลือกตา จะเห็นโด่ง คมชัดเด้งขึ้นมา ลูกในตา ทั้งสองข้าง จะนูน เป็นเม็ด ถุงใต้ตาเราจะเห็นได้ชัดเช่นกัน นูนเป็นเส้น เหนือระหว่างโหนกคิ้วขึ้นไปหน้าผาก ให้เราสังเกตจะเห็นรอยเหี่ยวย่น ไรผมจะนูน เส้นผม จะเห็นเป็นร่อน บริเวณหูทั้งสองข้างจะกาง ไม่เสมอกัน ด้านขวาจะกางมากกว่าด้านซ้าย จมูก จะนูนเป็นลูกชมพู่ให้เราเอียงดูเล็กน้อย กระพุ้งแก้มจะนูนเล็กน้อยและมีร่องแก้ม เป็นมิติ บริเวณปากจะงุ้ม ด้านซ้ายจะเผยอเล็กน้อย จะสูงกว่าด้านขวา ลงมาช่วงคางจะเป็นมิติ เห็นลูกกระเดือกเล็กน้อย ให้เราเอียงดู ร่องไหปลาร้าจะเป็นร่องสามเหลี่ยม จะเห็นเส้น เอ็นในไหปลาร้าลงมา สังคติ จะสูงกว่ากลีบริ้วจีวร เส้นในร่องจีวรให้เราสังเกต จะเห็นเป็นร่องคมนูนขึ้นมา กล้ามเนื้อ ลงมาจะเห็น ไหล่ มือทั้งสองข้าง จะคลีบลงมา ริ้วสังคติ กลีบ จะเป็นร่อง ชายสังคติ จะพาดยาวเป็นผืน ปกคลุม ในขณะที่นั่งขัดสมาธิ ลองแหงนเล็กน้อยแล้วจะเห็นเนื้อเกินซ่อนอยู่ อักขระยันต์ เป็นเส้น เป็นแท่งขึ้นคมชัด ชื่อวัด เป็นเส้นขึ้นคมชัด พื้นเหรียญจะตึง การเสก จะผ่านพิธีพุทธาภิเษกมา 216 องค์ บริเวณหูเหรียญด้านบนจะเจาะเรียบร้อย ดูเป็นธรรมชาติ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง จะมีขอบปิ้นเล็กน้อยของการเจาะ สันคอ จะไม่หนามาก ขอบปิ้นจะมีตั้งขึ้นเล็กน้อยและมีการตะไบตกแต่งเหรียญ บางส่วน ในขอบข้าง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง แนวด้านหลัง เส้นอักขระยันต์ อักขระอักษร จะเป็นแท่ง ด้านหลังจะเป็นตัวหนุมานทั้งหมด ให้เราสังเกตโดยการเอียงเล็กน้อย เราจะเห็นแสงไฟ เส้นที่วิ่งเป็นคู่ เส้นของพื้นเหรียญจะคมมาก เป็นเส้นเสี้ยน เส้นสาดไป ซ่อนอยู่ในเหรียญ ในตัวยันล้อมรอบของหนุมาน จะมีอีกหนึ่งจุด ด้านในบริเวณตรงจุดนี้ จะมีจุดเนื้อเกินนูนขึ้นมา ให้เราสังเกต และมีเส้นวิ่ง เราจะเห็นได้ชัด พ.ศ.และเลขไทยจะคมสัน เป็นแท่งนูน พื้นเหรียญบริเวณด้านนอกจะตึง แต่ด้านในส่วนนี้ จะเป็นรอยเหนอะให้เราสังเกต จะเป็นรอยเหนอะดูไม่เรียบร้อยเมื่อเราเอียงเราจะเห็นได้ชัด เราจะเห็นเส้นวิ่งจากลูกธนูไปคมชัด เส้นคู่จะมีต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ เริ่มจากด้านบน พลิกขวามือ ให้เราสังเกตที่ 12 นาฬิกา จุดนี้ก่อน ต่อจากนั้นไล่ลงมาจะตัดฉีกครึ่ง แล้วแต่เราจะจดจำ ทำความเข้าใจด้วยตัวเองได้ นี่คือโดยรอบของเหรียญด้านข้างจากขวาลงมา ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้าย เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านซ้าย เริ่มจากด้านบน ตัดฉีกครึ่ง เป็นฟันเฟือง ใหญ่ ที่ 10 นาฬิกา แล้วแต่ความเข้าใจของเรา ตัดฉีกครึ่งทั้งหมด จนถึงด้านใต้เหรียญ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์ ซึ่งได้รับแจกจากนายทหารจากการปลุกเสกโดยมีหลวงปู่หมุน หลวงพ่ออินโต หลวงพ่อทองดำ และได้นำการแจกจ่ายให้กับเหล่าทหารในยุคนั้น หลังจากที่ได้รับแจกปี 2546 จนถึงปี 2548 นายทหารได้ลงไปประจำการที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดทางด้านอาวุธ ระเบิด และความเมตตาในการรับใช้ ก็ทำให้นายทหารหลายๆท่านได้รอดกลับมา เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์จากเรื่องเล่าจากนายทหารชั้นผู้น้อย และได้รับเหรียญของท่าน ณ ปัจจุบัน อดีตนายทหารนี้ก็ได้ลาออกแล้ว แล้วก็มารับใช้คุณพ่อคุณแม่ตามต่างจังหวัด เหรียญรุ่นนี้ได้รับจากเหล่าทหารของป่าหวายลพบุรี จึงเป็นเรื่องเล่าเพิ่มเติมให้กับผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปิดตาสารพัดนึกของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ ตะกรุดหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค พระสมเด็จคะแนนหลวงพ่อโอดวัดจันเสน พระสมเด็จหลังศิวลีหลวงพ่อกวยชุตินโร ปลัดขิกหลวงพ่อกวย สิงห์หลวงพ่อกวย พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อมุ้ย 5,000 พระสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค และยังมีอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้าติดตามชมได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ